สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เรามาเจอกันในวันจันทร์นะคะ เรายังอยู่กันบทที่ 2 เหมือนเดิมนะคะ การบวกและการลบ เราก็มาถึงโจทย์ปัญหาการบวกและการลบนะคะ ซึ่งเมื่อวันเสาร์ เราได้เฉลยการบ้านไปแล้วเนาะ ก็วันนี้ก็จะเป็นโจทย์ปัญหาการบวกและการลบเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าในโจทย์เนี่ยจะมีตัวที่ไม่ทราบค่าอยู่ด้วยนะคะ ก็คือวันนี้เราก็ยังเป็น 1 ขั้นตอนเหมือนเดิมนะคะ2ขั้นตอนเนี่ยเดี๋ยวเราจะเรียนกันในวันพรุ่งนี้เนาะ1ขั้นตอนที่เราได้เรียนไปนะคะ ก็คือจะมีจำนวนเพียง2จำนวนใช่ไหมคะ ก็จะมีการบวกหรือการลบเพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะคะสำหรับโจทย์ที่มี1ขั้นตอน เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะ ตัวอย่างโจทย์ปัญหาการบวกและการลบแบบ1ขั้นตอนนะคะ ที่มีตัวไม่ทราบค่านะคะ ว่าจะเป็นยังไง วันนี้ครูก็จะเริ่มเป็นตัวอย่างที่5นะคะ พ่อมีเงิน 650,098 บาท และแม่มีเงินอีกจำนวนหนึ่ง พ่อและแม่นำเงินมารวมกันทั้งหมดเพื่อไปฝากธนาคารเป็นจำนวน 945,000 บาท ถามว่าแม่มีเงินกี่บาทนะคะ เราก็จะเริ่มวิเคราะห์โจทย์นะคะ โจทย์กำหนดอะไรมาให้นะคะ ก็คือจำนวน2จำนวนนะคะ มีจำนวนอะไรบ้าง ก็คือมีจำนวนเงินของพ่อกับ จำนวนเงินของพ่อและแม่รวมกันใช่ไหมคะ ก็จะได้แบบนี้ ต่อไปนะคะ โจทย์ถามอะไรนะคะ สิ่งที่โจทย์ถามก็คือแม่มีเงินกี่บาทใช่ไหมคะ เมื่อเราได้สิ่งที่โจทย์กำหนดให้แล้วนะคะ กับสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ เราก็จะไปวาดแผนภาพกันนะคะ ครูก็จะเริ่มจากการวาดจำนวนเงินของพ่อก่อนนะคะ ตอนนี้พ่อมีเงินเท่าไหร่คะ พ่อมีเงิน 650,098 บาทนะคะ แล้วก็แม่นะคะมีเงินอยู่อีกจำนวนหนึ่งนะคะ ซึ่งเราไม่ทราบเนาะเราไม่ทราบ นำเงินทั้งสองจำนวนนี้มารวมกันนะคะ มารวมกันหมายความว่าเราจะนำมาบวกกันใช่ไหมคะ นำมาบวกกัน เมื่อนำมาบวกกันแล้วเนี่ย จะได้เท่ากับ
945,000 บาทนะคะ อ่ะ ทีนี้
ถ้าเราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์จากแผนภาพนี้นะคะ มันจะมีตัวที่เราไม่ทราบค่าอยู่ใช่ไหมคะ ก็คือเราจะนำจำนวนเงินของพ่อนะคะ 650,098 นะคะ บวกด้วยตัวที่เราไม่ทราบนะคะ แทนด้วยสี่เหลี่ยม เท่ากับจำนวนเงินทั้งหมดนะคะ ก็คือ 945,000 นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปเขียนกันอีกหน้าหนึ่งนะ นี่ก็คือประโยคสัญลักษณ์ที่เขียนในหน้าเมื่อกี้นี้นะ ทีนี้เราสามารถเปลี่ยนนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ได้ใช่ไหมคะ ที่เราเรียนไปเมื่อ 2 วันที่แล้วนะ ถ้าเราหาตัวอะไรคะ ตัวบวกใช่ไหมคะ ตรงนี้ตัวบวกหายใช่ไหม ถ้าตัวบวกหายเราต้องใช้วิธีการหาโดยการลบใช่ไหมคะ หาโดยการลบกัน นำอะไรมาลบกันคะ นำจำนวนที่เหลือ 2 จำนวนมาลบกัน โดยให้ตัวตั้งเนี่ยมีค่ามากกว่านะคะ ฉะนั้นถ้าเราจะเปลี่ยนประโยคสัญลักษณ์ใหม่นะคะ เราจะต้องนำ 945,000 ตั้งลบด้วย 650,098 นะคะ เราจะใช้ประโยคสัญลักษณ์นี้นะ ในการแสดงวิธีทำนะคะ เมื่อแสดงวิธีทำนะคะ เราก็จะเริ่มจากจำนวนเงินของพ่อและแม่รวมกันนะคะ เพราะว่าเราต้องเอาจำนวนที่มากกว่าตั้งนะ แล้วก็ลบด้วยอะไรคะ ลบด้วยจำนวนเงินของพ่อนะคะ พอลบออกมาก็จะได้เป็นจำนวนเงินของแม่นั่นเองนะคะ ทีนี้ในข้อนี้เนี่ยเราก็สามารถตรวจคำตอบได้นะคะ โดยที่เรานะคะจะต้องหาว่าพ่อและแม่เนี่ยมีเงินรวมกันทั้งหมดกี่บาทนะคะ ซึ่งจำนวนนี้นะคะ 650,098 เนี่ยเป็นจำนวนเงินของพ่อใช่ไหมคะ ที่โจทย์ให้มาจำนวนเงินพ่อนะคะ จากโจทย์เลยนะคะ แล้วก็ส่วนนี้นะคะ ตัวบวกเนี่ยจะเป็นจำนวนเงินของแม่นะคะ ที่เราคิดได้เมื่อกี้นี้นะ ทีนี้เมื่อเรานำจำนวน 2 จำนวนนี้นะคะ มาบวกกัน แล้วได้คำตอบเท่ากับจำนวนเงินของพ่อและแม่รวมกันจากที่โจทย์ให้มานะคะ ถ้าเราได้ตรงกันนะคะ ก็แปลว่าคำตอบของเรานะคะ ถูกต้องนะคะ ซึ่งข้อนี้เมื่อเราลองนำ2จำนวนนี้มาบวกกันนะคะ ก็จะได้เท่ากับ 945,000 นะคะ เราก็ไปดูนะคะว่า ไปดูที่โจทย์นะคะ ว่ามันตรงกันไหมนะคะ ซึ่งโจทย์ให้มานะคะว่าเงินพ่อกับแม่รวมกันแล้วเนี่ยได้ 945,000 นะคะ ก็จะ ตรงกันนะคะ ก็จะตรงกัน ถ้าตรงกันก็แปลว่าคำตอบของเราถูกต้องนะคะ ต่อกันในตัวอย่างที่ 6 เลยนะคะ บริษัทสินค้า ผลิตสินค้าได้ 634,800 ชิ้น ส่งสินค้าไปแล้วจำนวนหนึ่ง ยังเหลือสินค้าอยู่นะคะ 485,000 ชิ้น บริษัทส่งสินค้า ไปขายแล้วกี่ชิ้นนะคะ วิเคราะห์โจทย์นะคะ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้จำนวน 2 จำนวนที่โจทย์ให้มาก็คือ บริษัทผลิตสินค้าได้ 634,800 ชิ้นนะคะ แล้วก็ ยังเหลือสินค้าอยู่ 485,000 ชิ้นนะคะ ทีนี้สิ่งที่เรายังไม่รู้เนี่ยก็คือ ที่ส่งไปนะคะ ที่เรายังไม่ทราบนะคะ โจทย์ก็เลยถามว่าบริษัทส่งสินค้าไปแล้วกี่ชิ้นนะคะ ต่อไปเราก็จะทำการวาดแผนภาพนะคะ ข้อนี้วาดแผนภาพยังไงดีคะนักเรียน ก็จะวาดเป็นในแท่งเดียวกันเลยนะคะ ก็คือครูจะเริ่มจากการวาด สินค้าทั้งหมดก่อนนะคะ สินค้าที่บริษัทผลิตได้ทั้งหมดนะคะ ก็คือ 634,800 ชิ้นนะคะ อันนี้คือทั้งหมดเลยนะ แท่งสีส้ม ต่อไปนะคะ ครูก็จะวาดในส่วนที่ ขายไปแล้วนะคะ ในส่วนของสีฟ้าเนี่ยขายไปแล้วเท่าไหร่นะคะ เราก็ยังไม่รู้ใช่ไหม ทีนี้ ส่วนที่เหลือนะคะ สีส้มที่เหลืออยู่ตอนนี้ก็คือจำนวนของสินค้าที่เหลือ 485,000 ชิ้นนะคะ ส่วนที่เราต้องหาก็คือส่วนสีฟ้านะคะ ส่วนตรงนี้ นะที่เราต้องหา ซึ่งดูจากแผนภาพนะคะ เราต้องหาด้วยการนำ จำนวนสินค้าทั้งหมด ลบด้วยจำนวนสินค้าที่ขายไปแล้วนะคะ จะได้เท่ากับ จำนวนของสินค้าที่เหลือนะคะ จะออกมาเป็นยังไงนะคะ ก็มาดูประโยคสัญลักษณ์กัน ครูบอกว่าครูจะนำ จำนวนของสินค้าทั้งหมดใช่ไหมคะ ลบด้วย สินค้าที่ขายไปแล้ว ซึ่งที่ขายไปแล้วเนี่ยเรายังไม่ทราบใช่ไหมคะ ครูจะแทนเป็น เครื่องหมายช่องสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็เท่ากับจำนวนของสินค้าที่เหลืออยู่ใช่ไหมคะ ตรงไหมคะ ต่อไปเราดูประโยคสัญลักษณ์นะคะ ตัวนี้ในช่องสี่เหลี่ยมเนี่ยเป็นตัวอะไรคะ ตัวลบนะคะ ตัวลบหายไปนะคะ ตัวลบหายไป เราจะต้องทำการหา โดย การลบนะคะ เราจะหาโดยการลบ เอาอะไรมาลบกันนะคะ ก็คือเอาจำนวน 2 จำนวนนี้มาลบกัน ครูก็จะเอา 634,800 ตั้ง แล้วก็ลบด้วย 485,000 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ก็จะได้เป็นประโยคสัญลักษณ์อีกประโยคหนึ่งนะคะ ที่เราจะนำไปหาคำตอบนะคะ เราก็จะมาแสดงที่ทำนะคะ ก็เริ่มจากที่เราผลิตสินค้าได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ ก็คือ 634,800 ลบด้วยจำนวนสินค้าที่เหลืออยู่นะคะ ก็คือ 485,000 ชิ้นนะคะ เมื่อลบกันแล้วเนี่ย ก็จะได้เป็นคำตอบก็คือบริษัทส่งสินค้าไปแล้วกี่ชิ้นใช่ไหมคะ ก็จะได้เท่ากับ 149,800 ชิ้นนั่นเองนะคะ ทีนี้ในข้อนี้เราก็จะไปตรวจคำตอบเช่นเดียวกันนะคะ ข้อนี้เราจะตรวจคำตอบด้วยวิธีอะไรนะคะ ก็คือเราจะหาว่าบริษัทเนี่ยยังเหลือสินค้าอยู่กี่ชิ้นนะคะ เราจะนำจำนวนสินค้าทั้งหมด ลบด้วยอะไรคะ ตรงนี้คือคำตอบที่เราได้เมื่อกี้นี้เนาะ ลบด้วยจำนวนที่ขายไป ถ้าคำตอบนะคะ ตรงกับที่โจทย์ให้มานะคะ แปลว่าคำตอบของเราถูกต้องเนาะ ซึ่งเราลบกันแล้วนะคะ ได้เท่ากับ 485,000 นะคะ 485,000 เราก็ย้อนกลับไปดูนะคะ ว่ามันตรงกับที่โจทย์กำหนดให้หรือเปล่านะคะ ซึ่งครูก็ตรวจสอบแล้วนะคะว่ามันสอดคล้องกันกับโจทย์นะคะ แปลว่าคำตอบของเรานะคะ ที่เราหาว่าจำนวนที่ขายไปขายไปเท่าไหร่นะคะ ถูกต้องนะคะสุดท้ายของวันนี้นะคะ ในตัวอย่างที่ 7 เดือนมีนาคมโรงงานผลิตดินสอได้จำนวนหนึ่ง ต่อมาเดือนเมษายนเนี่ยผลิตเพิ่มอีก 356,000 แท่ง ทำให้ผลิตดินสอทั้งหมด 785,367 แท่ง เดือนมีนาผลิตดินสอได้กี่แท่ง วิเคราะห์โจทย์นะคะ ข้อนี้โจทย์กำหนดอะไรมาให้เราบ้างนะคะ ก็จะมีจำนวน 2 จำนวนนะคะ 1 ก็คือ เดือนเมษาผลิตได้เท่าไหร่ กับอีกอันหนึ่งก็คือ ผลิตได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ เราก็นำมาเขียนนะ ก็จะมีจำนวนที่ผลิตได้ของเดือนเมษากับจำนวนที่ผลิตได้ทั้งหมดนะคะ ส่วนสิ่งที่โจทย์ถามก็คือเขาถามว่า แล้วเดือนมีนาเนี่ยผลิตดินสอได้กี่แท่งนะคะ เราต้องหาเดือนมีนานะคะ เราก็จะมาวาดแผนภาพกันเลย ครูก็จะเริ่มนะคะจาก ตามโจทย์เลยนะคะ เดือนมีนานะคะเราผลิตได้เท่าไหร่นะคะยังไม่ทราบใช่ไหมคะยังไม่ทราบ ต่อมาเดือนเมษาผลิตได้เพิ่มอีกนะคะเพิ่มอีกครูก็จะต่อจากแท่งนี้ไปเลยนะคะ เพิ่มอีก 356,000 แท่งนะคะ ทำให้ผลิตดินสอได้ทั้งหมด 785,367 แท่งนะคะคำว่าทั้งหมดนะคะเราจะนำมารวมกันนะคะหมายความว่าเรานำเดือนมีนากับเดือนเมษามารวมกันนะคะเราจะเอาแท่งสีเขียวกับแท่งสีชมพูมารวมกันรวมกันก็คือบวกกันใช่ไหมคะบวกกัน แล้วก็เมื่อบวกกันแล้วเนี่ยจะได้เท่ากับ 785,367 แท่งนะคะ ทีนี้เรายังไม่รู้ใช่ไหมคะว่าเดือนมีนาเนี่ยเราผลิตได้กี่แท่งเนาะเราก็จะแทนด้วย สี่เหลี่ยมนะคะเราจะแทนด้วยสี่เหลี่ยมเดี๋ยวจะมาเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะ เมื่อกี้นี้บอกว่า จะนำเดือนมีนานะคะเดือนมีนาจะแทนเป็นสี่เหลี่ยมก่อนใช่ไหมคะนำเดือนมีนาไปบวกกับเดือนเมษานะคะเดือนเมษาก็คือได้ 356,000 แท่ง แล้วก็จะได้เท่ากับ 785,367 แท่งนะคะก็จะได้เป็นประโยคสัญลักษณ์นี้ออกมานะคะ ซึ่งเมื่อเราดูแล้วนะคะจากประโยคสัญลักษณ์อันนี้ เราพบว่า ตัวที่หายไปคือ ตัวตั้งนะคะ ยังจำได้ไหมถ้าเราหาตัวตั้ง เราจะใช้ความสัมพันธ์แบบไหนคะ ตรงกันข้ามนะคะตรงกันข้าม เช่นข้อนี้โจทย์ทำการบวกกันอยู่นะคะเราจะหาโดยการลบกันนะคะเราจะหาโดยการลบ ซึ่งเราก็จะนำจำนวนที่มากกว่านะคะคือ 785,367 ลบด้วย 356,000 นะคะก็จะได้เป็นประโยคสัญลักษณ์ใหม่ขึ้นมานะ ครูก็จะใช้ประโยคสัญลักษณ์นะคะในกล่องสีเขียวเนี่ย ไปคิดหาคำตอบนะคะ ก็มาเริ่มกันเลยนะคะ ก็จะเริ่มจาก ตอนแรกนะคะผลิตดินสอได้ทั้งหมด 785,367 แท่งนะคะ จากประโยคสัญลักษณ์เมื่อกี้นี้เนาะเราเอาไปลบกันใช่ไหมคะนำไปลบกันก็คือนำเดือนเมษานะคะ มาลบออกไปนะคะเมื่อลบกันแล้วนะคะก็จะได้เป็นจำนวนของ ดินสอนะคะที่ผลิตได้ในเดือนมีนาคมนะคะก็จะได้เท่ากับ 429,367 แท่งนะคะ ทีนี้ในการตรวจคำตอบนะคะ ในการตรวจคำตอบเนี่ยเราก็จะหาว่าโรงงานผลิตดินสอได้ทั้งหมดกี่แท่งนะคะ เราก็จะนำจำนวนที่ผลิตได้ในเดือนมีนากับเดือนเมษานะคะ มาบวกกันนะคะ อันนี้ของเดือนมีนาใช่ไหมคะ อันนี้ของเดือนเมษา นะ ถ้าเรานำมาบวกกันแล้วได้คำตอบนะคะ ตรงกันกับที่โจทย์ให้มานะคะ แปลว่าคำตอบของเรานะคะ ถูกต้องนะคะ มีความสอดคล้องกับโจทย์นะ ก็จะถูกต้องนั่นเอง การบ้านในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นใบงานนะคะ ก็เป็นใบงานที่ 2.2 นะคะ วันนี้มีแค่ 2 ข้อพอนะ ก็เหมือนเดิม ใครมีเครื่องปริ้นทำใน ใบงานนะคะ ปริ้นออกมาได้เลย ใครไม่มีก็ทำในสมุดนะคะ ไม่เป็นไรก็ลอกโจทย์แล้วก็แสดงวิธีทำนะคะ ต่อไปเนี่ยถ้าเป็นใบงานครูก็จะ เตรียมไว้ให้เลยนะคะ ก็จะได้ไม่ต้องไปปริ้นกันเองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็เหมือนเดิมวันนี้แหละเราจะเพิ่มเติมก็คือ เป็นโจทย์ปัญหาการบวกลบนะคะ 1 ขั้นตอน แต่ว่าเป็นโจทย์ที่มีตัวไม่ทราบค่านะคะ ซึ่งก็จะมีขั้นตอนในการวิเคราะห์โจทย์เนี่ยเหมือนเดิมนะคะ วิเคราะห์โจทย์เนี่ยให้เราทราบว่าโจทย์กำหนดอะไรนะคะ โจทย์ถามหาอะไรนะคะ ต่อมานะคะในขั้นของการวางแผนเราก็จะทำการวาดแผนภาพนะคะ เมื่อวาดแผนภาพเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์นะคะ แสดงที่ทำแล้วก็หาคำตอบนะคะ และสุดท้ายเนี่ยเราก็จะไปตรวจคำตอบนะคะ หรือตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบนั่นเองนะคะ เหมือนเดิมนะคะ วันนี้ การบ้านนะคะ ถ้าสงสัยอะไรก็เข้ามาถามกันได้นะคะ